ขอเสียงปรบมือเสือๆไปบาทเลยครับพี่น้องคร
สวัสดีพี่น้องครับผมทักทายพี่น้องท่าบาทสู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้
ับ ขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องมากกันนะครับพี่น้องหลายๆเวที
อ เตยล่าเด้อพี่น้องเด้อเตยล่าน้ำกันครับผมเอาพี่น้องครับผมลุกมาเตยล่าน้ำกันนะครับผมเช้านี้ที่
นะครับพี่น้องจากหลายมองหลายบอลที่จะอยู่เป็นกำลังแรงใจหอดตลอดวินาทีสุดท้าย
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับผมพี่น้องครับผมเดี๋ยวบาเบิร์ดนะครับผม
กับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณความแพง ขอบความขอบคุณความเมตตาพี่น้องไม่นำใจที่มาพบกับศิลปินนะครับขอบคุณ
ขออนุญาตปักหมุดลิงก์ขายบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดในคืนนี้ก็ด้วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับพี่น้องผู้ใดที่
คณะกรรมการท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับที่เมตตากับหมอลำเสียงวิหก
ยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋วขอกลุ่มมือแรกนี่จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเอาพี่น้องครับผมต่อไป
นกพงศกรได้มาเป็นบทในการในงานในค่ำคืนนี้
เสียงพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับผมฟังเสียงเพลงเสียงลำม้วนๆนะครับผมจาก
ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายปกครองนะครับที่ให้โอกาสกับหมอลำเสียงวิหกได้ทำการแสดงณสถานที่แห่งนี้นะครับขอบคุณความรักความแพง
ทัพศิลปินหมอลำเสียงหูนพศกรนะครับผมเต้ยลาเช้านี้ พี่น้องเต็มนาฮานอายาพี่น้องครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
อย่างที่เรื่องเลยครับขอบคุณทุกท่าน เอฟ ซี หมอลำเสียงที่หกนพศกรสุขุมสุขนครับ กราบโลกกราบใจพี่น้องท่านสุขุมสุขนเด้อจบลงโดยบริบูรณ์นะครับ อิทธิพลคนสารลำบากโสที่
พี่น้องเต็มนาฮานแล้วครับตอนนี้ตอนนี้พี่น้องเต็มนาฮานอยู่พี่น้อง
นะครับผมบทประจำโดย วัดนพศกรนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมาเตยล่าน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
เสียงตอบรับจากนวลโดยอาจารย์สายฝนสวรรค์ครับผม
เอาผู้ใดยังบอกขอบคุณมือนี่นะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผมตอนนี้ปักหมดแล้วนะครับ
เอาในช่วงท้ายนี้นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเต้ยล่าทรงท้ายพี่น้องของเราในการขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่อยู่เป็นกำลังใจตลอดฮอดแจ้งเป็นนาทีสุดท้ายตั้งแต่พี่น้องเด้อคุณล่ะเต้ยล่าแล้วจะเมื่อเด้อแม่เด้อไหนๆก็แจ้งแล้วจะเฝ้าเมื่อพอ
เอาละครับเข้ามาพักกันจากศิลปินพระเอกหนุ่มสุดฮอตที่ออสบุญชลิน ส่งมอบผลงานต่อใจล้วนๆต่อพี่ตะนอ ก่อนล่ำก่อนแรกอะไรกันครับ
กุหลาบแดง กำลังอากำลังบานที่อาย ส่ง มอบให้แม่สมยงดำรงความรักไว้ อย่าไหล ห่างวันห่างเขา พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า นางเมืองบัดยังไป เบิดอะไร ให้นางหวน ส่งคืนอย่ารอ สา เอายาวลุกขึ้นมาฟอดน้ำกันก็ไม่หลาย ถึงมาวันวาเลนไทน์ น้องทำจากใจฉันขอ จากใจดวงนี้ มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นอายาม ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามเศร้า มันคงทน และพอดีที่สิ่งหมายนั้นก็คือใช่คือกับไปมา ที่มันต่างว่าเขานั้นคือกันเคยเอาหมอนกันมาบางที่ที่รักนั่นกันในเสือว่าเรื่องนอนตาคือของหัวใจใจ หัวใจบอกแก่นางกุหลาบสีแดงมันรับความนางต้องกินของสบายต้องกินของสบายก็เป็นกระต่ายไม้ดังก็ยอมยอมเป็นที่โนนเป็นคนละยอมจะตกฟ้ากระต่ายยังมา กระต่ายยังมาคนเอาละในจะรา จะหล่นลงพื้น ไม่สิ้นชีวิตขอความต่อไปแม้มันจะไม่มี ความตา กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงมา วันไหนก็ช่างเจ้าจงเถิดมา ขึ้นมาบ้านเมืองสักบ้านเก่าก็เห็นแต่เจ้าคือเจ้าจะรอไอ้ที่พอละคนละจงเดินน้ำไทยที่พอละคนละจงเดินน้ำกันแล้วจะมามันใส่ให้ส่งคือเดินน้อง ให้ส่งคือ เดินน้ำน้อง พอเป็นความสุขต่อในช่วงท้ายนี้ไอพี่ไอ้น้องหน้ากาก กับพระเอกหนุ่ม น้องคนฉลองชัยน้องแก้วธิดา
ทุกเมื่อทุกเมื่อเป็นกองเติมจากมาวอนวอคืนนี้เขาคงลักกอดเขาหลอกที่นอนที่เจ้า รอ จังใดจังใดก็แปลว่าอายเป็นคนที่มา คนได้เดินร่วมทางขอกอดกันเป็นครั้งสุดท้าย ถือว่าบ้านบ่มีเขาบ่ไเก็บดอกไม้ก่อนเดียวพวงเสน่หาจังห่างกันไปคนทาง หากมาไปมาก่อนน้องงานที่ดอกคนติดตาโอ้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 น้องที่ที่สุดแล้วน้องลาบอกลาข้างสว่างเมา ตุ้มเปิงตุ้มเปิงเสียงกองเติงดังใกล้เข้ามา อ้ายขอหยดน้ำตาผูกแขนลาแทนคำอะไร นั่นยังอ่ะ โอ้ยเนาะ จะเฝ้า ตุ้มเปิดตุ้มเปิงเสียงกองเปิงดังใกล้เข้ามา อ้ายขอหยดน้ำตาผูกแขนลาแทนคำอะไร
สมบัติคนสุดยอดกับพระเอกหนุ่ม ท็อฟฟี่เอกนัยมาพร้อมกับน้องฟิล์มธัญพร
ผิวงามทางซ้ายจอกไว้แฟนสแตนลีย์ สวมคอยแบบเพชรบังเขตต้องการหัวใจ